แผ่นดวง สมปรารถนาสำเร็จทุกสิ่ง เราจะบรรจุไว้ในองค์พระใหญ่ เราก็จะเขียนชื่อ ตรงนี้และนามสกุล พร้อมทั้งอธิษฐาน สวดพระคาถาสม สมปรารถนาสำเร็จทุกสิ่ง นะเยโน ทิสิทวภาสิทธินะเยโนนิมาสิตานสิ นะครับ ผู้ที่ร่วมทำบุญ ในการให้ทานบริจาคสร้างองค์พระ ประเด็นหนึ่งแล้วก็ผู้ที่เดินทาง มา ที่สถานที่แห่งวัด มาร่วมสร้างหรือ ท่านที่มาไม่ได้ที่ท่านร่วมทานสละเงินปัจจัยบริจาค ก็ ทางวัดเราก็จะเขียนชื่อ ตรงนี้ให้ นะครับนามสกุลฝากชื่อนามสกุลไว้ ก็จะเขียนแล้วก็จะเอาแผ่นดวง ยันนะครับ สมปรารถนาสำเร็จทุกสิ่งบรรจุไปใน ตรงกลางองค์พระ นะครับ <coughs> ผู้ที่เดินทางมาวัด ตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบสองตุลา นี้ก็จะได้มาเขียนด้วยตัวเอง นะครับได้อธิษฐานพร้อมกับสวดพระคาถาและบรรจุแผ่นดวงของตัวเองนะครับผู้ที่ ไม่ได้มาอยู่ไกลก็จะ อาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็อธิษฐานลงใน อ องค์พระเพื่อบรรจุ นะครับสิ่งสำคัญคือ เพื่อให้ท่านนะครับตัวท่านเองที่ร่วมบริจาคมานั่นแหละได้ <coughs> มีความสมปรารถนาและก็สำเร็จทุกสิ่ง นะครับ เพราะว่าแผ่นพวกนี้จะเข้าพิธี ใหญ่พิธีสวด เจริญภาวนาด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญ นะครับท่านที่ทำบุญเข้ามา กับการสร้างองค์พระใหญ่ในครั้งนี้ก็ให้เขียนชื่อนามสกุลมานะครับ เขียนชื่อนามสกุลมา แล้วก็ส่วนอาจารย์ก็จะบรรจุ มาเขียนลงให้แล้วก็บรรจุไปในองค์พระให้นะครับ อนุโมทนาบุญอีกครั้งนะครับกับทุกคน เชื่อว่าทุกคนคงจะได้รับข่าวการสร้างองค์พระใหญ่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ